โอ้ถอยหลังขึ้นเต็มกำลังได้ไหมโอ้โห โอเค โอ้ good job โอเค thank you
ไม่เห็นมีอะไรเลย
หน้ามาก่อน เราทำเป็นขั้นบันไดให้ <coughs> ล้อสายพานถึงจะเกาะขึ้นไปได้นะครับ ตั้งฐานให้ตรงๆ อ่า ฝึกอาร์มดีๆ เตรียมเดินหน้าขึ้นจะไต่ขึ้นได้ไหมไต่ได้ครับ ออกแรงหน่อย ไต่ได้ไหมไต่ไม่ได้ เราทำที่เกาะให้แล้วก็ยังไต่ไม่ได้ครับ เราทำด้านนี้ขึ้นสิ ถอยหลังขึ้นจะได้ไหม ดูซิจะไต่ขึ้นได้ไหม ยกอาร์มขึ้นก่อนนะ อ่าเอามา โอ้ โอ้น่าจะสูงเกินไปโอ้โหโหโหลงมาก่อนเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม น่าจะสูงชันเกินไป เป็นที่ไต่แล้วนะแต่อยากดันสวิงมาดันตัวเองขึ้นสิ ไหนถอยหลังขึ้นสิ โอ้ ถอยหลังขึ้นเต็มกำลังได้ไหมโอ้ คันใหญ่ไม่ได้เดี๋ยว มาแล้วคันเล็กมาแล้ว โอ้คันเล็กหงายโค้มเลยคันจิ๋ว เดินหน้าค่อยๆเดินขึ้นไป คันจิ๋วก็สายพานก็ปีนสายพานยังไม่ขึ้น จะถอยหลังขึ้นหรือเปล่านะไหนลองดูสิ ดันตัวเองไว้ดันตัวเองไว้นะ กลับด้านโอ้คันจิ๋วโค้งไปแล้ว คันใหญ่ช่วยหน่อย คันใหญ่ดึงคันจิ๋ว โอเค thank you thank you ขอบคุณครับ โอ้ อาร์มดันตัวเองสิ ใช่เก่งมาก โอเค โอ้ good job คันจิ๋วจะไปได้ไหม คันจิ๋วค่อยๆไต่ขึ้นไปนะโอ้โหคันจิ๋วค่อยๆไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไปโอ้คันจิ๋วก็ไปได้เก่งมากเลย คันจิ๋วสามารถไต่ลังกระดาษได้เพราะเราทำ เป็นขั้นๆให้พี่สายพานเขาให้สายพานเกาะขึ้นไปได้ว้าวคันจิ๋ว ว้าวคันจิ๋วมามามา จิ๋วมีแผ่นโฟมมันขึ้นได้ไหม คันจิ๋วค่อยๆไต่ขึ้นไปเดินนะว้าวคันจิ๋วโค้งอีกแล้ว คันจิ๋วลองถอยหลังขึ้นสิ ว้าว คันใหญ่ค่อยๆมาเตรียมเข้าโรงจอดแล้ว โอเคคันใหญ่เข้าโรงจอดได้แล้วจะวนออกทางซ้ายได้ไหม จะวนออกมาอีกด้านหนึ่งได้ไหม เก็บอาร์มก่อน คันใหญ่วนออกมาอีกได้ไหม โอเคคันใหญ่วนออกมาแล้วปิดประตูลงนะ จึง อ่า เล็กมาแล้วคันเล็ก จะขึ้นได้ไหมจะเข้าลงนะเข้าได้ไหม ออกแรงหน่อย เอียงอาร์มไปข้างหน้าให้รับน้ำหนักถ่วงไว้ด้วยว้ายไม่ไหว ถอยหลังขึ้นแล้วอาร์มค้ำไว้นะอาร์มค้ำข้างล่างไว้ ถอยหลังค่อยๆค่อยๆอ่าอาร์มดัน อาร์มดันสิ อ่าอาร์มดันตัวเองเข้าไปเก่งมากพูดยอบคันเล็ก ปิดลงนะ อืมนะ เอ กลับเข้าโรงนาแล้ว ปิดโรงนาเข้ากองเป็นโรงนาเปิด เปิดโรงนานะเล็กออกมา โอ้ คันเล็กจะไปทำงานแล้ว คันเล็กจะไปทำงานแล้วโอ้ แต่หญ้าสูงเหลือเกินคันเล็กจะไปไหวไหมยังได้อยู่ขอบคุณครับ ไปคันเล็กจะไปทำงานแล้ว เอ๊ คันใหญ่ไปทำงานตามคันเล็กนะ ไต่ขึ้นเนินได้ไหมนะวันเนี้ย จะไปได้ไหมนะ เดินหน้าเต็มกำลัง โอเคค่อยๆเดินหน้าไปถอย เดินหน้าให้สูงเลย เก่งมากคันใหญ่ ด้านหน้าตรงเลยนะ โอเค เดี๋ยวจอดรอช่วยคันเล็กหน่อยนะคันเล็กกำลังมา คันเล็กกำลังเข้านะเดินหน้าเต็มกำลังคันจิ๋ว ว้า คันจิ๋วจะได้ไหม ขอบคุณครับคันจิ๋ว คันจิ๋วจะได้ ไหม คันจิ๋วต้องลองไต่เฉียงเฉียง ใช่คันจิ๋ว balance น้ำหนักก่อน balance น้ำหนักคันจิ๋ว จิ๋วถอยเลยจิ๋วถอยเลยถอยเลยเต็มที่เต็มที่ เต็มที่ ผลักดันตัวเองขึ้นไปเก่งมากดันตัวเองขึ้นไป คันจิ๋วคันจิ๋วขึ้นได้คันจิ๋วขึ้นไปทำงานได้ เก่งมากครับ โอเค bye bye เด็กๆ